อ๋อ
เฮ็ดหยังกันสู
ปัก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 
หญิง หญิงหญิง
อืมยังไม่มียากูต้องไปเติมยาต่อท้าย
เอาชื่อนายไม่ได้อ่านว่ายาหรอแบบโอยาสันอะไรเงี้ย
ลิงกือ
เฮ้ย
โอเค
สวัสดีคุณฮอนแบ็กคุณไม่พูดอะไรสักอย่างหรือโอ้ยเสียงไฟเอ้ย
โป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะโป๊ะ
นายไปตักน้ำมาดับดิ
เสียงไฟใหม่ให้เดี๋ยวทำเสียงไฟใหม่ให้โป๊ะแป๊ะ
ปอแปะ
โป๊ะแป๊ะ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  แสดงว่ามาเล่นเวลาจะไม่เจอเพื่อนแน่นอนเลย เพื่อนตั้งแต่ตอนเล่นเมื่อสี่เดือนก่อน
อืมเขาหนีหายหมดแล้วเขาไปตั้งใจเรียนแล้วมั้ง
ไม่หรอกไม่หนีหายหรอกบางคนมันก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าถึงพูดไปแบบนั้นก็ยังจำชื่อแอคแต่ละคนไม่ได้หมดแล้ว
อืม อ๋อ
มันก็ต้องมีบ้างแหละมองแว็บแรกปุ๊บก็รู้ว่าแบบอันนี้เพื่อนเราแน่นอนมันเซนส์มันเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
น่าจะเรียนกันหมดอะ
อ๋ออ๋อโอเค
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อ๋อหอยอ่ะ
อ๋อ
แล้วยังดีดอีกมาเล่นเกมอีกโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ
อ๋อ
เป็นโควิดแน่เลยอ่ะเราเป็นไข้
อ๋อ
ไม่อยากเป็นใครเกลียดไปโรงเรียน
อ๋ออย่างเดียว ฉันขอฉาบแกฉาบ
อืม
อยู่ในหัวตลอดเวลา
อ๋อ
หนี หนีมันเถอะสู
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดหยังกันสู
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีปัญหาด้านกล่องเสียงหรือเปล่าคะ แต่ที่ว่ามีว่าค่ะ
อ๋อ
God
เสียงเหมือนหมาโดนรถเหยียบหางเลยอะ เสียงไม่ใครค้างวะ ปัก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 
เอ็งเอ็งเอ็ง
คุกคิกคุกคิกคุกคิก คุกคัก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 
ว้า เป็นใครนะ ทำไมต้องเน่อด้วย
พวกนาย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  พวกนายพวกนายเย้ย ไปไปไปกวาดไอ้พวกสามคนนั้นกัน
เหนียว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 
สวัสดีครับข้างบนสบายดีไหม
กล้วยทิ่ม
สบายดีไม่ต้องเป็นห่วง
Okay.
อ๋อเราเย็นดีหรือเปล่า
สบายดีมีแฮง
โอ้แล้วพวกนายมีตังค์ไหม
พูดอะ
หยอ
อ่ากล้วยทิ่ม
หยอจมน้ำบุ๋มบุ๋มจมน้ำจมน้ำ
บุ๋มบุ๋มอืม
น้ำบุ๋มบุ๋ม
สวัสดี
น้ำบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ป่าจมน้ำ
จมน้ำบุ๋ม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 เนี่ยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยปลาจมน้ำ
ไปหาหมอกันเถอะปะ
จมน้ำต้องให้น้ำเกลือไหมอ่ะ
ฝากคุณที่ท่าน้ำ
เธอดึงมือเราหน่อยเราขึ้นฝั่งไม่ได้
เราหน่อยอ่ะไม่ดึง
เออช่วยหน่อยอยู่คนจมน้ำเนี่ยเออมาดึงมือหน่อย
บุ๋ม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 
โห หาแล้วนะ
บุ๋ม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 เอ๋งเอ๋งเอ๋งหมาปลาร้องเอ๋ง เอ๋ง
บุ๋ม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 
ปลาจมน้
ร้องบล็อกปลาร้องบล็อกเงบ้องบล็อกบล็อก
นายไม่ช่วยเราเลยอะ นายหัวเหลืองช่วยเราหน่อยเราจมน้ำ
ำจับมือผม
เอ๋ง เฮ้ยนายหัวเหลืองอ่ะช่วยเรา
จับมือผม
เออช่วยหน่อย
เป็นปลา
นายใจร้ายใจดำยืนดูคนจมน้ำเฉย
จมน้ำเออทำได้ไงอ่ะทำไมไม่ไปเรียกไปเรียกคนให้มาช่วยอ่ะ
เออนั่งดูเฉยๆทำไมอะคนจมน้ำอะ
น้ำแล้วหัวลอยน้ำนี่งงนะ
<laughs> พอดีหัวเราใหญ่อะมันก็เลยลอยได้
นายมีแต่แก๊สหรอ
ใช่แนวแกตดเราอมไว้อะมันก็เลยบวมขึ้นหัว
เฮ้ยช่วยด้วยครับผมตกน้ำ
เอ้า
น้ำสามคนเลยมา
เฮ้ยผมจดเอาผมจด
บ้าจี้โนเอ๋ง ปังเอ๋ง
เฮ้ยก็จิจะจมน้ำมะเนี่ย เอ้าหัวเหลืองก็จมน้ำอีกเฮ้ย
น้ำ
ไอ้ก็จิ
มันดิจมไปดิใคร
ไอ้ก็จิมาช่วยเลย มาช่วยเดี๋ยวนี้ ยืนแก้มแดงอยู่หืม
ไหนว่าไป
คงไม่ใช่เพลงตู่จ้านหรอก
เนี่ย
เฮ้ย
มาช่วยเนี่ย
เฮ้ยฉลามจมน้ำเฮ้ย
ทำแม่
ฉลามจะจมน้ำแล้วครับ
ไม่ว่างจริงๆ
อะไร อะไรอะไรวะ หรือว่าอะไรอันโตนะ
ต่อซ้ายเธอทั้งคืนก็เจอ การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to back sir
ยอดเยี่ยมกระเทียมต้ม
ลื่น
ไอ้พวกนายสามคนน่ะใจร้ายใจดำมาช่วยคนตกน้ำ ไอ้พวกคนใจร้ายอำมหิต
ขอให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราจม
ทำไมผมว่ายน้ำเร็ว
มึงตกน้ำมึงว่ายน้ำเสร็จจะให้พวกกูไปช่วยโอ้โหกูคงไม่โง่ไปช่วย
น้ำ
<laughs> อู้ใจร้ายอ่ะ
นายช่วยด้วยเราเป็นปลาจมน้ำ
ดิน
ใครมากดไลค์บ่อย
เอ๋งปลาน้ำเอ๋ง
แหมแหม มันกัน
ๆเฮ้ย เฮ้ย
อ่าหยุดได้
นกน้อยน่าสงสาร
อ่าหยุด มันเป็นวัฒน เป็นวัฒนจักรที่ข้าน้อยไม่อยาก
เอ๋ง
เฮ้ยนายออกมาออกมา ตรงนั้นไม่ปลอดภัย
Yeah!
ตรงนี้มีฉลาม ตรงนั้นมีปลาบูลูกปลาบูฉลามไหม
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
เหมือนเขาจะสนุกนะเราไปเถอะ
ก็มีคนอื่น
หาวเลยอะ
ไม่รู้อะใครหาไม่รู้
Nope.
สิงโตที่ไหนมาทำ
ไม่เจอนะ
อย่าให้เจอนะเราจับหั่นเลย หาบ่อยๆไอ้พวกนี้
เจอจะเอาไม้กวาดฟาดปาก
เออจับมันปักฉีกปากเลย
ไม่ใครช่วยเราเลยเราเป็นปลาน่าสงสาร
ใช่ว่ายจนกล้ามขึ้นตรงเนี้ย
ว่ายจนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้
อืมใช่ตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ย ถลกหนังได้เลย
พออยู่กล้
พร้อมต้ม กวางอบเกลือ
ามอบ
ไม่ใช่เหรอ
ยาอ่อนเลยอะ
ง่วงก็ไปนอน
กูหาวอยู่น้ำตาไหล
เขาเรียกว่าสตรี